ลิ้น
เสร็จแล้วมันจะไหลไปตรงร่องตูด
เออยังมันก็จะผ่านไปทางลำไส้ใหญ่
และออกอืมออกมาเป็นโกโก้คัน
จากทุ่งข้าวสาลี
ใช่ไหมเหิน
ไม่ใช่ เอาดิ คำสุดท้ายเนี่ย
วันนี้ ฟ้าครับทำเป๊ปซี่ตก ซึ่งเขาไม่ได้ละอายแก่ใจเลย
นี่ครับดู
เขายังมีอารมณ์นั่งกินอย่างมีความสุขและ
กระดูกของเขา กระดูกของเขา โอ้
เมื่อกี้คือคำแรกที่เขาเขมือบเข้าไป หลังจากที่เขาจำศีลมาเป็นเวลานาน หนึ่งชั่วโมง
น้ำหก
ถามว่าพวกพี่ลำบากใจไหมที่มากิน KFC เนี่ย ไม่เลย
ถามผมดีกว่า
ไม่จำเป็นต้องลำบากใจแล้ว
ถามพี่ไม่ได้อะไรหรอกถามผม ถามผม
กูต้องให้มึงวันหลัง
เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยววันหลังวันหลังก็ผ่านไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ประมาณสองชั่วโมงมีสองสาวเคยพูดกับเราไว้ว่าเขาจะกลับหกโมงครึ่ง แต่พอมีของกินมาวางอยู่ตรงหน้า อะไรก็ยังเขาไม่อยู่
เฮ้ยโอ้ทาร์ตไข่อันสุดท้ายเนี่ย
นี่คือคำแรก
แล้วคำสุดท้ายอ่ะ
ปาบอ้าวไอ้สัตว์
เฮ้ยมันกินของหวานของคาวด้วยกันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมัน
ท้องอยู่
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
คือ เหตุผลแค่เนี้ย พอไหม แน่นเลยต้องหกแล้วมั้งเนี่ย
นี่คือผู้พันแซนเดอร์ พ่อไอ้ฟ้า
ที่ทำงานอยู่วอลเวลอุ้ย
ลงไหนอะ ลงไหนอะ
แผ่นกอล์ฟอะ
เอาอีกแล้วเขาจะจบคำนี้มองกล้องครับหนึ่ง เอาหนึ่งเอาเอาไอ้สัส พร้อมหนึ่ง
เมื่อไหร่ทาร์ตไข่จะหมด
สองสาม แดกเข้าไปเถอะไม่ต้องรอกล้องหรอกถ่ายวิดีโอ
ก็นั่นแหละ จริงเหรอ เอาพี่อะถ่ายวิดีโอ
ถ่ายมาตั้งนานแล้วด้วย
ดูการกินคำนี้ ทำให้ทาร์ตไข่มันซึมเข้าไปในร่องเหงือก ยิงฟันด้วยนะเว้ยเวลากินเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยลืมกด auto focus หญิงดำที่ปีเลย
เฮ้ยโอ้ช้อนไงช้อนมีก็ไม่ใช้ แล้วให้มาทำไมเนี่ยถ้าช้อน
นี่นะครับนี่คือมือของแฟนหญิงที่เอื้อมเข้าไป
โอ้
เออ
ยังไม่เกรงใจเมย์เลยแม้แต่นิดเดียว และนี่มือเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าการถ่ายครั้งนี้จะติดแม่นาคครับ
เฮ้ยจะหล่นจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
คลิปคลิปนี้
อ้าปากไว้เวลากิน
คือการถ่ายของนักศึกษาไม่ทราบสถาบัน
นั่น
ในขณะที่เขากำลังจ้วง เข้าไปนั้นมีสัมภเวสี
มีการเซ็นเซอร์เล็กน้อย การเซ็นเซอร์เมียเล็กน้อย
สิ่งที่เราเซ็นเซอร์นั้นไม่ใช่ผีครับเป็นร่องเหงือก ของหญิงสาวผู้นั้น ตอนนี้เราไม่ยังไม่ทราบครับว่าเขาจะแดกตอนไหน
ไอ้โอ้
ตลกแม่
กินน้ำ
ไหนๆก็จะลงเฟซแล้ว
กินกามอ่ะฮะ
จะรอหมูนานแค่ไหนครับ
นอนจนกว่าจะกลับอ่ะหืม
บอกรักหมูหน่อยดิ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เร็ว บอกรักหมูหน่อย
เรื่องมันเป็นเรื่องของเราเว้ยอืม
เออ
ก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่รักกันจริง
อ้าว
รักเอ๊ะบอกรักเอ๊ะ มองกล้องมองกล้อง ถ้าตามันจะเหล่ขนาดนี้
เดี๋ยวก็อิ่มน้ำก่อน
เอิญรักหญิงมากแค่ไหนวะ
เออเออ
นี่ครับ ตอนนี้ครับ
ฮะ
ถ้าจะได้แค่นั้น
พี่เข้าใจความหมายของมันไหม
มึงตื่นมาอ่ะไอสัตว์
หลอดนี้ เอาไปจิ้มน้ำถังหนึ่งกินหมดไหมไม่หมด
เออแล้ว
ก็ใช่ไงมันไม่หมดไง
แล้วไงต่อ
อะไร
แล้วไงต่อก็มันไม่หมดไง
เอาไปดูดน้ำในทะเลก็ไม่หมดแสดงว่ามันมากใช่ปะ
เออ นี่ดูคนก็งงเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เซนเซอร์เหรอเซนเซอร์ครับ โอ้พี่
มึงจะบอกว่าดูคนโง่ๆยังเข้าใจ
อะไร
แสดงว่ากูนี่ยิ่งกว่าโง่อีกนะเนี่ย
ไม่ได้โง่
เอาละครับ คำนี้คือคำที่เราจะกลับบ้าน ตูมครับผม
หญิงมึงแดกไปเถอะคำเนี้ยกูเฮออยู่อย่า
อ่ะปิดกล้องแล้ว
พี่เอาไปลงเฟซเลยนะ
ไม่ลง ไม่ลงหรอก
เฮ้ย
ไม่ลง
อีกทีดิเดี๋ยวกลับมาบอกรักหมูก่อน พี่ยังไม่ได้ปิดเหรอ
เขาได้พูดไปแล้ว เขาได้พูดไปแล้ว
เอาพี่ยังไม่ปิดเหรอ อะไรมึง อะไรอ่ะ
เฮ้ยโยยไอ้หัวเราะมากดิ
อ่ะเดี๋ยวจะถามให้ก็ได้
กินนะ
ถามว่า
เอ่อคุณรักหมูไหมครับผม
มาก
อะไรนะไม่เหรอ กูเลิกถ่ายเลยคัดไอ้สัตว์คัด
ตอบยังมั่นใจ
พี่ก็ตีแต่บอกว่ามาก
มากแค่ไหนครับ
ฮะ
หลอดหลอดหลอด
บอกว่าเท่าหลอดอีกว่าไม่อ่ะ
ไม่ไม่เท่าหลอด
เฮ้ย เท่านี้ครับจุกไก่
แล้วตอนนี้เหลือเวลากี่เดือนที่หมูจะกลับมา
แปด
รอให้กูถามจบก็ได้นะทีหลังเดี๋ยวค่อยตอบ
เพิ่งผ่านไปเดือนเดียว มันนับ มันนับจบแล้วอ่ะ
แปดใช่ไหม
เออ แล้วไง
แล้วเออคือคุณรอได้แล้วถ้าเกิดหมูกลับมานอกใจ
เมื่อไหร่กินอ่ะ
อูกลับมานอกใจเหรอ ถ้ายังรักอยู่ก็รักอะ
โอ้โห
ไม่เอา
แต่ถ้าเรานอกใจก่อนอะ
ไม่ให้กิน
มีอะไรจะฝากให้หมูไหมครับ
โอ้ก็ไม่ให้กินอ่ะ
ถ้าเขาได้ดูคลิปคลิปนี้
ตลกว่ะ
อย่าให้ดูเลยจริงมันกากมากดูเขาป้อนกันแล้วอะ
อ้าว ไม่เรียกกูวะ เร็วดิ
ไม่ทันอะ
จะฝากอะไรให้หมูไหม ถ้าหมูดูอยู่
คิดถึง ไม่มีอะไรคิดถึง
แค่นี้เหรอ เห็นบ่นทุกวันเลยว่าเมื่อไหร่หมูจะกลับมาหมูจะกลับมา
จะซื้อกีตาร์
มีอะไรจะฝากให้
ยูเอสเอให้ บอกดิหมูเดี๋ยวเราจะซื้อกีตาร์ ยู เอส เอ ให้ไม่เอาจีนแดงบอกบอกบอกเลย บอกเลย
บอกอะไร อะไรซื้อกีตาร์ให้ใหม่เหรอ
บอกอายุเอ
และนี่คือ สิ่งที่สัมภเวสีได้แดกกันหมดไปเมื่อกี้
เนี่ยพี่ยังกินไม่หมดเลย
อิ่มแล้วอ่ะ
เอาใส่ถุงกลับบ้านไปฝากหมาไหม
ได้ด้วยเหรอวะ
ได้